โอ้โห กี่ไฟต์แล้วยังไม่ได้เกิด
เจ็ดไฟต์ครับ เจ็ดไฟต์เสมอหนึ่งครับ
แพ้มากี่ไฟต์
แพ้หกครับ
แพ้หกเลยเหรอเสมอหนึ่งโอ้โหแล้วความมั่นใจมันไฟต์นี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
เสมอหนึ่งครับ โปรที่รอด ผมสู้ได้ครับหลายอย่างครับตั้งใจซ้อมด้วยครับ
เป็นไงก่อนชกเนี่ยกดดันไหม
กดดันมากครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ชนะเลยครับ
เจ็ดไฟต์เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วพอไฟต์นี้แจ้งเกิดสำเร็จ
แจ้งเกิด
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็กังวลนิดนึงครับเพราะน้องเขามาแข็งแรงด้วยใหญ่ แต่พอเข้ากลางเกมก็เราเข้าเกมเราก็เอาอยู่ครับ
พูดถึงสามยกแรกหน่อยเป็นไงบ้างอึดอัดไหม
สามยกแรกก็คิดว่าเอาอยู่นะครับว่าต่อยเข้าเกมเรา
พอช่วงยกที่สี่เป็นไงเริ่มมั่นใจไหมหมดยกสี่
ไม่มั่นใจเลยครับ
ยกสุดท้ายเป็นไงบ้าง
สุดท้ายก็ไม่ไม่กลัวเลยครับไม่
ไม่กลัวแล้วเนาะเพราะว่าโอ้นำห่างแล้วเออเป็นไงบ้างฟอร์มอย่างนี้
ใช่
อยากแก้มือตามล่ากับใครบ้าง
ก็ ก็ต้องแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมแล้วแต่คนจัด
คาใจใครมากที่สุดที่แพ้มา ผมรักน้อยไหม
ก็
คาใจเลยนะสองไฟต์ติดเลยนะ
<laughs> คงคงงั้นเลยครับแต่เขาเขาไปต่อยร้อยสามสามเลยครับ
ไอ้ที่ไปแพ้
เออวันนี้มา weight ใหญ่เลยไหม
ใช่ครับ
ปกติเราชกเท่าไหร่
ร้อยสามห้าสามหกนี่เวทนี้นะครับ
อันนี้ weight นี้เลยเหรอ
ครับผม
เพชรวิชัยไอ้ที่ไปแพ้ที่สวนสยามล่าสุดอะไปแพ้ใครนะ
สำหรับน้อยครับผม
อ๋อสมรักน้อย
แพ้มาสองไฟต์เลยแพ้ที่ราชดำเนินแล้ว
แพ้สองไฟต์ติดครับ
มันแพ้เบียดนะเบียดนะ
ก็ที่สวนสยาม
เบียดครับเบียดครับ
ที่สวนสยามเบียดคาใจไหมคาใจไหมสมรักน้อย
อ่ะไฟต์นี้ได้
ก็คาใจอยู่ครับถ้าก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับว่าเขาจะจัดให้
เนี่ยเอา มีโอกาสมีโอกาสนะมีโอกาส
ไฟต์นี้ได้อาชีพเท่าไหร่
ลดนะน้ำหนักครับ
อาชีพอาชีพอาชีพ
น่าจะ ต่ำๆห้าหมื่นนะครับ
ห้าหมื่นเมื่อกี้ขึ้นไปกับจากเสียไกลมาเท่าไหร่
ในได้ห้าหมื่นครับน่าจะมีบนล็อก
น่าจะมีบนล็อกอีกแล้วก็ลูกพี่อีกเนาะเออวันนี้จุดไหนเลยที่ต้องกลับไปแก้ไข
ใช่ครับ ก็ลูกป้องกันตัวครับยังป้องกันตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยกห้ามาด้วย
โอเคอ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณเสี่ยตูเสี่ยชัยขอบคุณเสี่ยไกเสี่ยอูขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังครับ วันนี้ผมตั้งใจมาแจ้งเกิดครับ
วันนี้ข้ามมาชกที่ราชดำเนินครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอเคครับ